ฮะนี่ทุกคน เห็น ผมเห็นหลายมือแล้ว แล้วก็คิดอยาก กระปูทอด กระปูทอดกรอบชุบแป้งทอด
ว่าเรายังไม่ได้เปิดฝาต่อ
พี่น้อง นี่
กินไหม
นี่ครับ กินเป็นไหม
อืมกินไม่เป็น
<laughs> ถ้ามันจะกินไม่เป็น เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
แม่
มา
เวลาจิ้มไหมน้ำจิ้ม ให้จิ้มเปิดฝาให้
กินไหมเนี่ยนากินกับป้ามา
กิน
กินปะ เขาให้น้ำจิ้มมาทำไม
เอามาจิ้มกินกับปูไง
หืม
เอามาจิ้มกิน
มันเข้ากันเหรอ
ไม่รู้
เนาะพี่น้องแซ่บเนี่ย ครับ กรอบ คือ เห็นย่างผ่านอยู่ตลาดนะ ตลาด ตลาดแรงตลาดนี่นะ ไม่รู้ว่าคือ ขึ้นอยากฮะจะแจ่มน้ำกันครับ อืม ไม่เห็นบ้าง อืม ราคามิตรภาพ กล่องละซาว นายรู้จักไหมว่าซาวคืออะไร
ไม่
กล่องละซาว ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
อืม
มันเข้ากันบ่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดกับปูทอดกรอบนะ มาลองดู กินไหมอันนะ เป็นไงวะ ลองไหม ตัวเล็กก็มี ลองดู จิ้มซีฟู้ดดิ อืม มันเกิด ได้อีก อรรถรสอีกแบบ เนี่ยป้าดูตัวเล็กฮะ นี่ไงอ่ะ นี่เอาขาออก อ่ะ มาได้เด็มากินให้ท่านผู้ชมดูนี่มา เอาปะ อ้าม <laughs> เคี้ยว เคี้ยว นี่เราจะกิน กินแบบนี้ เห็นไหมกล้ามจะโต เห็นเปล่า
อืม
<laughs> นะ น้องแซ่บๆ อืม มันก็แซ่บอยู่เป็นแต่เป็นแต่อุ่นนุนอยู่ เห็น อืม คือ เหมาะขนาด เขาแกะกระดองออกนะพี่น้อง มันบ่มีกระดองนะ ไหน เดี๋ยว แต่ว่ากินนักเกลือหน่อย อ่ะ แซ่บอยู่พี่น้องเกลือ กินน้ำกัน ครับ เอาอีกไหม มา
เนี่ย ปลาร้าทำไมแข็งจัง
เอา ปูก็อย่างนี้อ่ะ อืม อืม รสกรรม ยำได้บ่บ่เนาะ ฮะ โอ้ โอ้ <laughs> ของแท้ ฟันต้องดีๆหน่อย อืม ทอดไม่ไหม้กรอบๆพี่น้องครับ เพื่อ เจ้า ยิ่งกินยิ่งมัน อันนี้ผมกินข้าวไปแล้วเนี่ยกินข้าวอิ่มแล้ว แต่ว่าคืออยาก ก็เลยมาซื้อมากินให้เบิ่ง เพื่อมีคนอยากกินนำ กระปูทอดกรอบ แกะเอากระดองออก ชุบแป้งหมักใช้เกลือ เกลือหรือว่ากับปรุงรสอาจจะเป็นรสดีปรุงรสทั่วไปก็ยังข้าวหมักหมูหมักเนื้อนะ เนาะ ลองมึง ใครทำคอนเทนต์สายกิน คือ เอาไปให้เองอ่ะไอ้ผมซื้อผมซื้อมา อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะพ่อ คลิปนี้อะ พ่อทำเนื้อทุกคน มันยาวละ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม